หิวครับ หิวตอนกลางคืนครับวันนี้จะไปกินหมูย่างเกาหลีกันครับ ไปกันเลยแม่นก
ครับ
เนี่ย เดี๋ยวสักพักเนี่ย ตอนนี้ก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้น แล้วก็จะแม่นกถ้าตัวเนี้ยมันหักครึ่งแม่นกไม่ต้องตกใจนะเพราะว่ามันออกลูกอยู่
เขาเรียกอะไรนะ
เออมาริโมะ
มาริโมะ
ใช่
ไปเดินเดิน จะไปกินก็เดินค่ะ เดินค่ะ เดินใส่รองเท้าแตะนั่นแหละอยู่ใกล้ๆบ้านเอง
สักพักแม่นกก็จะไม่มี
ฝนก็ตก หิวก็หิว เด็กน้อยหิวกลางดึก เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายครับ
ซ้าย
ซ้ายฝั่งนี้ครับ
ไหน
เร็ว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 เนี่ยร้านหมูอยู่ตรงนี้เนี่ย ทำไงเอาเร็วๆ
ก็แค่เช็ดมือแบบ
ก็แกะออกมาเช็ดซี เป็นไง ด้วยความที่หิวค่ะ เช็ดมือก่อน
เอ้า เช็ดทำไม
มือสกปรกไหมล่ะเช็ดสิ
โอ้
เช็ดมือเช็ดมือ เอาย่างดีๆเอา เอาเร็วๆแม่ถ่ายคลิปอยู่ เห็นไหมล่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไร กลับหมูด้วยกลับหมูด้วยเดี๋ยวหมูไหม้เดี๋ยวหมูไหม้
ฮะ หมูยังไม่สุกเลย เดี๋ยวมันมัน
กลับด้าน
เอาตรงนี้ก่อน ส่วนกระเทียมก็
กระเทียมเอาไว้ข้างล่างสิ
เออเอากระเอา เอากระเทียมไว้ตรงนี้
ภูมินทำดีๆ มันจะร่วง จากนั้นก็ห่อแบบนี้ อย่างนี้ แล้วก็ เป็นไง อร่อยใช่ไหม ก็แม่บอกแล้วว่ากินแบบนี้อร่อย โอ้กินผักเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ อร่อยละสิ เป็นไงแม่บอกแล้วมันอร่อย
แล้วก็กิมจิ
นี่ใช่ไหม กิมจิใช่ไหมอู้กิมจิอร่อยเหรอ
ใช่
อันนี้คือกิมจิ
แล้วก็ขอหมูอีกอันนึงได้ไหมอ่ะ
จากนั้นก็ โอ้ยหิวรอบดึก น่ากินจังเลย อันไหน อันนั้นกิมจิ กิมจิลูกกิมจิ อันเนี้ย อันเนี้ยคือกิมจิ
มันจะได้ไหม
ได้ไหม ได้ไหม อันนี้เอาไหมหนูอันนี้หนูกินไหม อันนี้ก็กินใช่ไหมก็กินผักเก่งเหมือนกันนะเนี่ยแต่ตอนเด็กๆหนูไม่เห็นกินเลย แสดงว่าโตมาหนูชอบใช่ไหม กินผักมีวิตามินเอาถั่วงอกไหมลองถั่วงอกไหมเพราะว่าอร่อย แม่กลัวหนูร้อน ได้ไหม ชนแก้ว อร่อยไหม เยี่ยม เอาผักทีละครึ่งใบก็พอเนาะเดี๋ยวกินไม่ไม่ได้คำมันใหญ่เกินไป เช่นนี้ อืมสุดยอด เยี่ยม <laughs> กินเก่งมาก
그러면은 나한테는 도움이 되는 거야. 네? 어, 야, 시간 갖고 와. 그리고 어디 어디에 가야 돼.
โอ้ อ้วนเหมือนหมูแน่กลับไทย
얼마 줄래? 몇 시에?